ค่ายดังรับพระเอกดังขอตรวจสอบรายรับรายจ่ายจริง หลังค่ายถูกตำรวจบุกค้น มีรายงานว่า HOOK Entertainment ออกแถลงการณ์รับรองประเด็นข่าวที่อีซึงกิพระเอกซุปตาร์ยื่นคำร้องขอตรวจสอบรายรับรายจ่ายของเขานับตั้งแต่ทำอาชีพนักแสดงในสังกัดฮุกจริง โดยแถลงการณ์ของบริษัทดังกล่าวระบุว่าฮุกได้รับการรับรองเนื้อหาจากอีซึงกิและกำลังตรวจสอบเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมคำตอบชี้แจงข้อเท็จจริง ฮุกกำลังพยายามแก้ปัญหาอย่างราบรื่นโดยไม่มีความเข้าใจผิดระหว่างทั้งสองฝ่าย สุดท้ายนี้ฮุกกล่าวว่าเราอยากจะขอโทษที่ไม่สามารถแสดงจุดยืนของเราเกี่ยวกับสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับฮุกที่ได้รับการรายงานทางสื่อแต่ละแห่งแบบจำเพาะเจาะจง เนื่องจากความร้ายแรงของปัญหาจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะพูดอะไรในขณะนี้ ทันทีที่สถานการณ์สงบลงเราจะประกาศจุดยืนอย่างเป็นทางการของเราในเรื่องที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง เมื่อเร็วๆนี้อีซึงกิได้ส่งใบรับรองเนื้อหาไปยัง HOOK Entertainment เพื่อขอตรวจสอบรายรับรายจ่ายของเขาจากกิจกรรมในวงการบันเทิง นอกจากนี้มีรายงานว่านักแสดงหญิงรุ่นใหญ่ ยุนยอจอง เจ้าของรางวัลออสการ์นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ มินาริก็ขอลาออกจากค่ายด้วย ซึ่งทางฮุกได้ออกมาตอบโต้แล้วว่าไม่เป็นความจริง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา กองสืบสวนอาชญากรรมร้ายแรงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้ได้ดำเนินการจับกุมและตรวจค้นอาคารสำนักงานฮุกในเมืองซองดัมดง เขตกังนัมกู กรุงโซล เป็นเวลา ห้า ชั่วโมง หลายคนคาดเดาว่าการจู่โจมของตำรวจอาจเกี่ยวข้องกับกรณีที่บริษัทถูกระบุไว้ในข่าวข่าวอื้อฉาวของมิสเตอร์คัง แฟนเก่าของนางเอกดัง พัคมินยอง บางคนยังตั้งหัวข้อสงสัยว่าผู้บริหารบางคนของฮุกการกระทำยักยอก แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีการออกมาเปิดเผยรายละเอียดหรือการยืนยันข้อเท็จจริงแต่อย่างใด